ครับนี่คือคอหมูย่างจิ้มแจ่วครับ This is grilled pork with อีสานซอสครับ ก็จะมาลองชิมดู โอ้อย่างร้อนเลย
เขาคงไม่แช่เย็นให้มั้ง แล้วไม่ใช่ซ่อมละคุณ
มันไม่คลาสสิกครับ
ตะกี้ผมเห็นไปเยี่ยวมาเนี่ยครับ
เหมื
เขาล้างมือยังครับ
อนสเต็ก อร่อย
เอ๊ะเห็นคุณอูไปละไปเยี่ยวมาไม่ใช่อะไรครับ
ล้างแล้ว
ล้างกันนะครับโอเค
เป็นคนอนามัย อร่อยครับ very good
อร่อยอร่อยน้ำราด
น้ำราดน้ำราด
เป็นครับ
ออสเต็กที่ไหนไม่รู้
ออสเต็กเฮาส์
ออสเต็กเฮาส์ภูเขียว ชัยภูมิ Thailand Thanks for watching.